ศึกเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เหลือเวลาอีกเพียงสามวันเท่านั้นครับ จัดสรรเวลากันไป ให้แต่ละฝ่ายฝ่ายค้าน ยี่สิบแปด ชั่วโมง ฝ่ายรัฐบาล เจ็ด ชั่วโมง และประธานสภา สอง ชั่วโมง แต่ละฝ่ายก็ไปบริหารเวลากันเองครับ พุทธเดอะไลท์แมน จัดสรรบุคลากรให้กับ ให้เข้ากับเวลาที่ตนเองได้ไป บริหารให้เป็นผลสำเร็จทุกฝ่ายนะครับ สองฝ่ายต่างมุมมอง ฝ่ายค้านจ้องจะทำลาย รัฐบาลอธิบาย แค้นเบี่ยงบ่ายให้เสียงาน ต่างฝ่ายต่างความคิด ใครคิดผิดใครคิดผลาญ ค้านแค้นด่ารัฐบาล ใครสามาน ควรติชม ฝากกรอนไปหาครับ เดี๋ยวนี้โหมโรงกันเป็นริเกโหมโรงกันตึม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  รัฐบาลโดยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหม คุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณทวีสอดส่องติดตามงานไปดู อุยกูชาวอุยกูที่แค้นที่แคว้นซินเกียงที่ประเทศสหรัฐสหรัฐประชาชนจีน ฝ่ายค้านก็บอกว่าสร้างภาพ ทั้งๆทที่รัฐบาลจีนได้ดูแลรับปากจะดูแล ผู้ลี้ภัยเดิมซึ่งถูกกักขังอยู่ในประเทศไทยถึง สิบเอ็ด ปี เป็นการละเมิดสิทธิขั้นมูลฐานของพี่น้องประชาชน ข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายแต่ถูกกักขัง สิบเอ็ด ปีนะครับไม่มี ชาติที่สามรับไปเลย จีนเขาอ้ามแขนรับคนของเขากลับเข้าประเทศ คุณภูมิธรรมรัฐบาลไทยพร้อมผู้สื่อข่าวก็ไปดูก็อยู่ดีมีแหงอยู่ดีมีสุขกันทุกทุกผู้ทุกคนแต่ฝ่ายแค้นฝ่ายค้านก็บอกว่าก็มองกันคนละมุมครับบอกบอกว่าจัดฉากกันมาสิ่งเหล่านี้ก็จะไปพูดกันในสภาครับ แล้วแต่มุมมองว่าใครจะค้านจะแค้นจะด่ารัฐบาลยังไงใครสามานใครควรจะสนับสนุนคนไทยหรือใคร อภิปรายสนับสนุนเมียนมาอุยกูร์หรือต่างประเทศก็คอยดูกันผมคิดว่านี่เป็นความงามของระบอบประชาธิปไตย องครักษ์พิทักษ์ข้อบังคับ นะครับ ถ้าประธานสภาทำหน้าที่อย่างเที่ยงตรงเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใด ฝ่ายแค้นเอากับฝ่ายค้านทำหน้าที่ อภิปรายตามข้อบังคับไม่พาดพิงบุคคลอื่น จนเกินไปนี่ได้ได้ยินข่าวว่าจะพาดพิง คุณทักษิณชินวัตรยังไม่พอจะพาดพิงถึงคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร <laughs> ไปไกลถึงกรุงโรมเลยครับ ผมว่าฝ่ายค้านจะพาดพิงถึงพระยามโนปกรณ์นิติธาดา นายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยหรือเปล่าติดตามนะครับ เอาแต่พอสมควรอย่าไปไกลอย่าไปไกลเกินกรุงลงกาครับมันจะเป็นที่ขบขันว่าคุณเป็นเด็กฝึกงานเป็นยูคาลิปตัสเป็นฝ่ายค้านฟันน้ำนมอะไรทำนองนั้นครับเป็นครั้งแรกของพรรคประชาชนตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลได้ฝึกงาน อภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าสมมุติว่าพรรคประชาชนหรือก้าวไกลอยู่กับพรรคเพื่อไทย คงจะไม่อภิปรายกันอย่างแน่นอนครับพอเป็นฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลแหมเหมือนน้ำกับน้ำมันยังกะโกรธแค้นกันมาสามศตวรรษครับ สามชาติสามภพว่าอย่างนั้นนะครับอ้าวก็การกระทำอยู่ที่คำพูดนะครับไม่ใช่ออกมาวาจาเสียดสีพูดภาษา แบบว่าแม่มันกวนตีนนะ <laughs> ผมว่าอย่าทำอย่างนี้นะครับถ้าคุณพูดสุภาพในสภาเราก็จะไม่ประท้วงท่านถ้าคุณพูดภาษา หมาหมาพูดโทษนะครับ <laughs> ตัวต้องขออนุญาตถอนคำว่าหมาหมาพูดแบบสุนัขสุนัข ก็คงจะมีคนประท้วงท่าน หยาบคายไม่ควรพูดในสภา วุฒิภาวะเป็นถึงสสต้องใช้คำสุภาพสุภาพนะครับ อันนี้ก็ขอเตือนกันไว้อยากให้อภิปราย แบบแม่น่าติดตามนะครับแปดโมงเช้าถึงตีห้าครึ่ง <laughs> ไม่ได้หลับได้นอนกันเลยนะครับทั้งประเทศครับ ขอให้โชคดีทุกฝ่ายนะครับ